ก่อนมันยังไม่ได้บันทึก เอา เอาปอกไป เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะให้ดู โยนมานี่แหละ เอ้ามันไม่ใช่ยกมวยมันรายงานข่าวไม่ใช่ และปีนี้จะห่อลูกโยนไหมเนี่ย
จะเอาอะไรมาห่อมันอ่ะ
อ่ากระกาบอ้อยไง
ที่ไหนอ่ะ
อ่าก็บ้านลุงรอดไง
อ่าที่ไหนมีอ่ะ
อ่าแกฟันทิ้งหมดแล้วเหรอ มีดก็คมคมนั่นน่ะ ฟันหัวหมาไม่เข้า แม่แก่ตอนนี้แม่แก่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เก้าสิบมันจะเข้าสิบเอ็ดแล้ว
เหรอ แม่แก่เกิดพศอะไร
มันพศอะไรก็ไม่รู้สิ
อ้าว
มันทำใบเราหายอ่ะแต่อายุเก้าสิบ เก้าสิบกว่าแล้ว
อืม
อีเนี่ยในอีอีหมอต้องเนี่ยลง เห็ดตะคลีเนี่ย
เออ ทำไม
จะจดชื่อจดชื่อไง
เออ แล้วเอาถ้าบา
จดจดชื่อจดชื่อเอาบัตรไปไง
เออ
ก็ให้เรา เราจะรักเออ รักษาหมอไหนก็ให้เอาหมอนั่นไง
เออ
ก็เอาบัตรไป
เออไม่คืนเราเลย
บอกคำหายซะแล้ว
อ้าว
ทำหายนี่มันไปแจ้ง ทำทำส่งเลยทีนี้ ทำส่งไปอายุไม่ถึงได้ได้อายุไป
เออ
แปดสิบ
เออ อ้าว
มันไม่อายุเก้าสิบซะแล้ว
อืม อือหือ ร่อนลงมาอีก
มันล่นต่ำมาซะเลย
อืม
ใช่แล้ว
แม่ไม่ได้ถ่าย
ยาป้อนให้ได้ไหมล่ะ คนเดียวอ่ะ
อะไรอ่ะ
สามคนเลย เตาเยอะกว่า
ไม่ปากมีมือเมียกินเองตัว
หนูย่างกินเองได้ไหมมันก็ไม่ค่อยได้
ไม่ย่างแล้วก็ วางวางให้มันมันจะกินสักแค่ไหนกันเชียร์
ยายาวางไว้เนาะกินเองเนาะ
เออมันจะกินแค่ไหนมันกินแต่เห็ดนั่นแหละ
ไปแม่ไป แม่ปอกให้ให้ นะ ห้าโมงครึ่งแล้วเนี่ยหกโมงครึ่งแล้วใช่ไหม ครึ่งยัง
เนี่ยมันไม่ไม่ไปเขาเนี่ย ไป ไปแค่แค่